เปิดเทอมวันแรกแล้วเร็วๆครูเรียกแล้วอ่ะทุกคน
โอ้ยจะเข้าห้องเรียนแล้วเหรอ
รีบไปกันดีกว่าครูสมรสอนแมวเนี่ยกำลังรอเรานะ
และนี่ก็คือการเปิดเทอมวันแรกนะคะนักเรียนเอาล่ะครูจะประเดิมด้วยวิชาศิลปะเลยก็แล้วกันนะ
แน่นอนว่าฉันสอนอยู่คนเดียวโรงเรียนนี้นะรีบๆมาซะ
อะไรกันอ่ะคุณครู
เร็วๆเร็วๆใครที่อยู่หลังห้องก็รีบเดินมาซะ
นี่นะรีบเข้าห้องกันดีกว่านะครูจะด่า
นีน่าไม่อยากจะเรียนเลยอะนีน่าไม่ชอบศิลปะนีน่าชอบเรื่องผีมากกว่า
ก็ทำไงได้ล่ะ
นักเรียนจ๊ะครูรู้ดีจ้ะนักเรียนเนี่ยไม่ชอบวิชาศิลปะแต่ว่านะมันเป็นวิชาเสริมจินตนาการยังไงเนี่ยครูก็อยากจะให้นักเรียนได้เรียนก่อนนะดูท้องฟ้านั่นสิมันช่างเป็นวันที่สวยงามจริงๆเลยเอาล่ะเข้ามาใกล้ๆนะวันนี้ครูจะให้วาดรูปอะไรดีอะ
สิ
โอ้ยไม่อยากทำเลยอ่ะน่าสิ
ดูเหมือนว่าเด็กๆจะไม่ชอบวิชาของฉันเลยสินะ
โอ้ครูครับวันแรกคุณครูก็ปล่อยให้พวกผมได้ชิลก่อนเซ่สินะ
ครูนะ หนูเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นแล้วมันไม่เข้าหัวหนูเลยหนูต้องขอโทษคุณครูด้วยดูท่าทางจะปิดเทอมนานงั้นเอาเป็นว่านะถ้าไม่อยากเรียนวันแรกครูก็จะให้ไปหาข้อมูลนะ
ข้อมูลอะไรอ่ะ
ครูจะให้พวกเธอไปหาเรื่องผีแล้วก็เล่าเรื่องผีคนละ20เรื่องแต่ว่าเรื่องนั้นต้องเป็นเรื่องผีญี่ปุ่นเอาละครูจะทำโทษเลยแล้วกัน
อะไรกันเนี่ย
โทษฐานไม่อยากจะเรียนนักวันแรกเอาเป็นว่านะครูขอเป็นเกี่ยวกับเรื่องผีที่ญี่ปุ่นแล้วกันนะมาดูกันว่าพวกเธอจะทำได้หรือเปล่า
โอ้คุณครูนะ
ดูท่าทางคุณครูจะโกรธจริงๆนะนั่นน่ะเอาเป็นว่าพวกเราแยกย้ายกันไปหาข้อมูลกันดีกว่านะเดี๋ยวค่อยโทรหาเพื่อนๆมานัดเจอกันโอเคไหม
ไม่อยากทำเลย
ทำไมพวกเธอต้องหาเรื่องใส่ตัวเองด้วยฉันกลัวผี
ฉันคิดว่าพวกเราไม่ค่อยฟังคุณครูน่ะนะหยุดร้องได้แล้วไปหาข้อมูลเถอะ
นายร้องไห้ไปเลยแต่ฉันน่ะดีใจเย้
เฮ้ยไม่น่าเลยไม่น่าเลยงั้นเราเดี๋ยวมาหาข้อมูลที่ห้องผอ.ละกัน
อ๋อนักเรียนมาทำไมนะ
เอ๊ะมีอะไรหรือเปล่าเด็กๆเปิดเทอมวันแรกก็ได้มาห้องผอ.ซะแล้วคือว่าผมขอมายืมห้องสมุดผอ.หน่อยนะครับดีว่าคุณครูสมรสอนแมวน่ะให้มาหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องผีญี่ปุ่นแบบนี้นี่เองมาถูกที่แล้วแหละตามสบายเลยนะเด็กๆชั้นหนังสืออยู่ตรงนู้นน่ะหาได้ตามสบายเลยโชคดีจังเลยนะผอ.ใจดีมากๆไปหากันเถอะเรา
ที่ห้องผอ.จะมีอะไรแบบนั้นด้วยเหรอฉันขอดูเล่มนี้หน่อยแล้วกันนะเผื่อมันจะมี
ลองดูสิ
แต่ว่าไปนะฉันเองก็ชอบเกี่ยวกับเรื่องปีศาจแล้วก็ผีที่ญี่ปุ่นด้วยแหละหนังสือเล่มนี้จะมีไหมนะโอ้นี่ไง
เธอเจอแล้วเหรองั้นก็เรียกเพื่อนๆมาได้เลยนะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนี่คือเสียงประกาศจากผมเองเพื่อนๆให้ทุกคนมารวมตัวที่ห้องผอ.นะ
โอ้ยเจอแล้วเหรอ
สุดยอดไปเลยอะ
ไหนวัดเลยอะ
ไหน ฉันกลัวนะดิ
พวกนายบอกว่าพวกนายเจอเกี่ยวกับผีญี่ปุ่นแล้วใช่ไหมมันมีกี่เรื่องอะจะครบ100เรื่องไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจว่ามันจะมีกี่เรื่องนะเดี๋ยวฉันจะลองอ่านดูแล้วกัน
ยังไงซะหนังสือเล่มนี้เราก็ได้ข้อมูลมาแล้วในหนังสือหน้าแรกบอกว่าผีตัวนี้ชื่อว่าฟุตาคุจิอุนนะเธอน่ะเป็นผีที่แฝงในร่างของคนที่แต่งงานแล้วแล้วเธอก็มักจะปรากฏตัวให้กับคนที่มาจับผมข้างหลังของเธอแต่ข้างหลังของมันน่ะไม่มีใบหน้านะกลับกลายเป็นว่ามีฟันที่แหลมคมแล้วผมของมันเนี่ยก็สามารถคว้าสิ่งของเข้ามาในปากได้
ตัวที่สองล่ะ
ตัวที่สองเป็นวิญญาณที่มากับสายฝนน่ะ เธอชื่อว่าอาเมโอนะ เธอมักจะใช้ปากอะเลียไปที่มือแล้วก็เลียไปที่แขนตัวเอง ในตำนานเขาบอกไว้ว่าเจ้าผีตนนี้น่ะ มันเล่ร่อนแล้วก็หาเด็กทารกแรกเกิด
มันหาทำไมอะ
มันก็จะพาเด็กแล้วก็วิญญาณเด็กเนี่ยไปที่มืดๆ แล้วมันก็อยากจะทำให้พ่อกับแม่เขาเสียใจ บางครั้งผู้เป็นแม่ก็กลายมาเป็นอาเมโอนะเองนะถือว่าน่ากลัวนะนี่ตัวต่อไปล่ะ ตัวนี้ชื่อว่าอาคานาเมะเกลียดน่ากลัวจังเขาบอกว่ามันเป็นผีที่กินขี้น่ะ มันดูผอมโซมแล้วก็มีลิ้นที่ยาว ดูลักษณะน่ากลัวมากๆ นอกจากมันกินขี้แล้วมันก็กินของสกปรกตลอดเวลาเลยอะแต่ว่าชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าถ้าบ้านใครเนี่ยห้องน้ำไม่สะอาดหรือว่าไม่ยอมทำความสะอาดแล้วล่ะก็เจ้าผีอาคานาเมะก็จะออกมานะแบบนี้นี่เอง
ฉันต้องกลับไปทำความสะอาดห้องน้ำบ้านแล้วแหละฉันก็ลืมกดตัว
โอ้ยเอาเลยนะตัวต่อไปตัวที่สี่แล้วใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะ ผู้หญิงคนนี้ทำไมสูงจังเลยอะดูเหมือนว่าเธอจะชื่อว่าฮาจิคุซามะนะ หญิงสาวสูง 8 ฟุตโอ้แต่ดูเหมือนว่าเธอจะชอบเด็กผู้ชายมากๆเลยนะ เด็กผู้ชายคนไหนที่เดินผ่านแล้วเห็นเธอแล้วเราก็จะต้องเจอเรื่องไม่ดีแน่ๆสยองเอาล่ะฉันว่านะ ผีสาวปากฉีกนี่นาตำนานนี้เขาบอกไว้ว่า ในสมัยนั้นเธอสวยมากๆ แต่ว่าสามีน่ะคิดว่าเธอมีชู้ เขาก็เลยใช้ดาบตัดไปที่ปากจนถึงใบหูน่าสงสารจัง
โอ้ยทำไมใจร้ายจัง
นั่นน่ะสิแล้วสามีเธอก็ถามว่าดูสิยังจะมีคนคิดว่าเธอสวยอีกไหมหลังจากนั้นไม่นานเธอก็เสียชีวิตเพราะว่าเสียเลือดเยอะ แต่ด้วยความที่เธอโกรธแค้นมาก เธอจึงไม่สามารถไปเกิดได้
แล้วยังไงต่อ
หลังจากนั้นเธอก็กลายเป็นวิญญาณที่อาฆาตแค้นยังไงล่ะ
ดีนะที่เธอไม่ไปทำร้ายคนอื่นน่ะ
เอาล็อกเธอนั่นแหละออกไปทำร้ายคนอื่น เธอมักจะสวมผ้าปิดปากไว้ เมื่อเธอเห็นผู้คนเธอก็จะถามเขาว่าเธอน่ะสวยไหมถ้าใครคนนั้นบอกว่าเธอสวย เธอก็จะเปิดปากออก แล้วก็ถามต่อว่าฉันสวยจริง ๆ หรือเปล่า แล้วใครวิ่งหนีแล้วแล้วก็เธอก็จะวิ่งตามนะ
คนนี้น่ากลัวที่สุดแล้วบอกนะว่าเธอวิ่งตามไป
ใช่แล้วแหละ เธอก็จะวิ่งตามไป และใช้ของมีคมตัดปากให้เป็นเหมือนเธอ
เรื่องต่อไปเถอะ
ละตัวต่อไปอาจจะเป็นกับปะนี่นะ ตัวนี้เขามักจะชอบกินแตงกวานะ ตัวเขาก็มีลักษณะเหมือนสีเขียว แล้วก็เขาเป็นผีพายน้ำด้วยแหละ ข้างหลังก็มีกระดองเหมือนเต่า เห็นบนหัวเขาไหม เขามักจะเอาจานน่ะไปวางไว้ตรงนั้น เพราะว่าตรงน้ำนั้นน่ะจะเป็นน้ำพลังพิเศษ เขาจะมีฤทธิ์เดชมากๆ แล้วถ้าเราเห็นกับป่าแล้วมันทำร้ายเราแล้วก็เราต้องคารวะแล้วก้มหัวลง แล้วยังไงต่ออ่ะ จานบนหัวก็จะมีน้ำน้ำก็จะล่วงไหลลงมายังไงล่ะ มันก็จะไม่มีพลัง แบบนี้มันก็ทำร้ายเราไม่ได้อะสิเอากับป่าจะทำร้ายเราไปทำไมอะไม่รู้สิ มันก็เป็นผีพายน้ำประเภทหนึ่งอะนะ ที่สำคัญถ้าไม่อยากจะให้มันทำร้ายเราแล้วล่ะก็เราอาจจะเขียนชื่อตัวเองบนแตงกวาแล้วก็โยนลงไปในน้ำที่มันจะจำได้ว่าเราเคยให้มันนะ ก็อาจจะวิ่งหนีแล้วก็ไม่ทำร้ายเรา นี่นี่เอง เอ๊ะ และนี่คือตัวอะไรอะเธอคนนี้มีชื่อว่าโออิวะ สงสารสุดๆ เพราะว่าสามีเธอนอกใจนะ
มันเกิดอะไรขึ้นกับเธอเหรอ
สามีเธออยากจะได้เมียใหม่ยังไงล่ะ แล้วก็ฆ่าเธอทำให้เธอไม่ได้สมหวังกับความรัก แล้วในวันนั้นเองที่สามีเธอแต่งงานใหม่เธอก็ปลอมตัวไปเป็นเจ้าสาวเมื่อเปิดหน้าออกมา สามีของเธอก็ต้องตกใจใบหน้าของเธอน่ะสยดสยอง
มากๆทำให้สามีของเธอแล้วก็เมียใหม่น่ะสติฟั่นเฟือนไงล่ะ
ทำ โอ้แล้วตัวนี้ล่ะเธอเป็นอะไรที่แขนน่ะ
ถ้าเป็นตัวนี้น่ะเธอเป็นโดโดเมกิ
แต่ว่าเธอคล้ายๆเป็นปีศาจที่มีตาร้อยตาบนแขน
สยองจัง
ถ้าพวกนายเห็นเธอแล้วเราก็ระวังไว้ให้ดีนะไม่ใช่ว่ามีใครกำลังมองเราอยู่หรอกในสมัยก่อนเขาบอกมาว่าเธอเป็นเด็กหญิงที่มีแขนยาวเป็นพิเศษตอนที่เธอมีชีวิตอยู่เธอก็ใช้ประโยชน์จากแขนที่ยาวไปหยิบแล้วก็ลักขโมยไงล่ะ
โอ๊ยแล้วมันก็เป็นบาปใช่ไหม
ใช่บางคนเขาก็บอกว่าเธอน่ะต้องกินแค่ซากศพม้าที่ตายไปแล้วเท่านั้น
โอ้ยทั้งน่ากลัวและสยดสยอง
แล้วตัวต่อไปยังมีอีกไหมแน่นอนว่าพวกเธอต้องรู้แน่ๆเลยอะผีนับจาน
ฉันเคยได้ยินฉันเคยได้ยินฉันขอเล่าได้ไหม
ได้สิ
ฉันคิดว่าเธอคนนั้นชื่อว่าโอคิคุนะ
เหมือนว่าสมัยนั้นคนที่เป็นซามูไรหลงรักเธอถึงแม้ว่าเธอจะเป็นแค่สาวใช้แล้วเขาก็มอบหน้าที่ให้เธอดูแลจานราคาที่แพงที่สุดหลังจากนั้นไม่นานมันก็แตกแล้วเขาก็โทษว่าเธอเป็นคนทำถึงแม้ว่าเธอจะรู้แก่ใจว่าเธอไม่ได้ทำก็ตามเจ้าซามูไรนั่นก็จะบังคับให้เธอแต่งงานเพื่อชดใช้ผิด
แล้วยังไงต่อเหรอ
โอคิคุนี่ก็กระโดดลงบ่อน้ำยังไงล่ะเพราะว่าเธอรักศักดิ์ศรีเธอมากหลังจากนั้นเธอก็หลอกก็หลอนเจ้าซามูไรนั่นสมน้ำหน้าเธอตายงั้นเหรอแบบนี้นี่เองคือว่าในหนังสือนี้มันมีแค่นี้น่ะเราจะทำยังไงกันต่อเหรอ
ฉันไม่อยากอ่านต่อแล้วอ่านอะไรกันอยู่เหรอ
ผอ.มา
เลิกเรียนแล้วนะเร็วๆออกไป
ผอ.ครับพวกผมกำลังอ่านเรื่องผีอยู่เลยผอ.มีหลังผีเยอะจังอะ
อย่าถามซีซัวน่ะไปไปไปจะทำงานแล้วกลับบ้านได้แล้ว
แต่เดี๋ยวนะคะผอ.ที่แขนผอ.มีอะไรงั้นเหรอ
เอ๊ะ
ไหนไหน
แขนผอ.เธอเห็นงั้นเหรอ
ใช่ค่ะที่แขนของผอ.น่ะดูเหมือนว่ามันมองพวกเราตลอดเวลาเลย
ที่แขนของฉันน่ะก็แค่มีตาหลายๆตาเท่านั้นเอง
ทุกคนหนีแล้วผอ.เป็นผี
นั่นมันปีศาจร้อยตา
อะไรกันเนี่ยล็อกนี่มันเรื่องบ้าอะไรวะไม่ได้กลับบ้านเลยเนี่ยล็อกประตูแล้วยัง
ดูเหมือนว่าบนพื้นมันเป็นกระดาษอะไรบางอย่างด้วยแหละกังฟูอย่าเพิ่งกลัวหยิบมันขึ้นมาอ่านสิ
ทุกคนมานี่แล้วในนี้เขียนไว้ว่ากฎในการอ่านเรื่องผีที่นี่ก็คือต้องอ่านให้จบมันลายมือครูสมรสอนแมวนี่นะแล้วคุณครูก็บอกว่าให้ใช้คอมได้ด้วย
ความว่ายังไงเนี่ย
หมายความว่าคุณครูเป็นคนสร้างเรื่องนี้ขึ้นมายังไงล่ะให้พวกเราได้ทำ
หมายถึงว่าครูให้ใช้คอมนี้ได้เหรอ
ฉันอยากกลับบ้านแล้ว
ฉันว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วนายรีบเปิดคอมอ่านสิพวกเราต้องรีบอ่านเรื่องผีนี้ให้มันครบๆซะ
ได้เดี๋ยวฉันจะอ่านต่อเองนะแต่ในนี้มีแต่เรื่องผีทั้งนั้นน่ะงั้นมาอ่านกันดีกว่าเอาล่ะผีญี่ปุ่นตัวต่อไปก็คือ
อูวานที่มีเสียงร้องมาจากอูแวอูแวอูวานอูแวนอะไรประมาณนี้นะจะร้องได้ป่ะตลก
ก็ทำให้ดูไงจะรู้ไหมล่ะเนี่ย
เจ้าตัวนี้นะมันชอบร้องเบรกโวกโวยวาย
มันเป็นสัตว์ประหลาดที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักอะแต่ว่ามันจะร้องออกมาโดยเฉพาะในมุมมืดอะนะหรือว่าตรงที่วัดล้างสถานที่มันเป็นมืดมืดอะ
ชาวบ้านเขาไม่เห็นตัวหรือไงหรอ
ไอ้อะมันชอบก่อกวนชาวบ้านไงมันก็เลยไม่ยอมให้เห็นตัวน่ะ
แบบนี้นี่เองแล้วตัวต่อไปล่ะ
อุ้ยตัวนี้น่ากลัวที่สุดเลยอะดูดิมันกินหัวมนุษย์ด้วยมันชื่อว่าจิกินินกินะมันเป็นเปรตที่ชอบกินแบบว่าซากศพมนุษย์ที่ตายไปเพราะว่าได้รับผลกรรมยังไง ล่ะโอ้เหมือนที่บ้านเราเลยนะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าที่ญี่ปุ่นก็มีเปรตเหมือนบ้านเราแต่ว่าของเขาน่ากลัวจังเลยอะเอาล่ะตัวต่อไปเขาเป็นนักบวชนะคนนี้
ทำไมเขาลิ้นยาวจัง
ก็เพราะว่าเขาน่ะชอบกินลมหายใจมนุษย์ยังไงล่ะเขามักจะใช้ลิ้นไปเลียที่ใบหน้านะแล้วก็ทำให้มนุษย์กลัวให้นะลิ้นดำๆยาวๆเหม็นๆเขาอะต้องคำสาปแน่ๆเลยเพราะว่าถ้าใครโดนเลียแล้วล่ะก็จะต้องล้มป่วยตายฉันว่ารีบกลับบ้านเถอะนะเอาล่ะเอาล่ะตัวสุดท้ายแล้ววันนี้ก็คือผีเณรตาเดียวหรือที่เรียกว่าฮิโตซิเมะโคโซพวกมันนี่มีรูปร่างเหมือนเด็กแล้วก็วิ่งเล่นซุกซนแต่ว่านะมันเป็นผีที่โด่งดังมากๆเลยแหละในญี่ปุ่นแต่ว่าด้วยความซุกซนขี้เล่นเนี่ยแหละทำให้เขาไม่ชอบทำร้ายคนอื่นก็น่ารักไปอีกแบบอะนะแต่ว่าทุกคนรู้จักผีอะไรบ้างในญี่ปุ่นน่ะเราคิดว่าอยากให้พี่ไอทำเรื่องผีอีกป้าแบบว่าเอาเป็นเรื่องราวเลยว่ามันถึงเวลาที่เราต้องกลับบ้านแล้วนะคุณครูอยู่ไหนอะน่านะสิอยากฟังเรื่องผีอีกแล้วอ่ะนี่มันก็จะ4 โมงน่ากลัวจะตายตอนเลิกเรียนนะอย่าพูดสิกลัว
ดูเหมือนว่าคุณครูจะมาแล้วนะคุณครูคะทางนี้ยังไม่กลับอีกเหรอ4 โมงแล้วนะนักเรียนเป็นไงบ้างวันนี้เปิดเทอมวันแรกสนุกละสิว่านะอย่าอยู่ถึง6 โมงเย็นเลยรีบกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เข้าเรียนตามปกติแล้วกัน
คุณครูครับผอ.ดูมีอะไรแปลกๆด้วยแหละ
ไม่มีอะไรหรอกนะพวกเธอก็แค่ตาฝาดอ่านหนังผีไปนะไปกลับบ้านได้แล้ว
พวกเธอเห็นอะไรนั่นไหม
ครูคะที่ผมของครูมีอะไรอยู่ด้วยล่ะเธอเห็นสินะคือว่าฉันจะบอกยังไงล่ะที่หลังฉันน่ะมีผี
คุณครูเป็นผี นี่มันผีอะไรเนี่ยทุกคนมาคอมเมนต์บอกเราได้นะ
โหละครก็ได้จบลงไปแล้วนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ามารับชมนะเอ๊ะว่าแต่ว่าคุณครูคนนี้เนี่ยเป็นผีอะไรนะน้องๆเนี่ยชอบผีอะไรในญี่ปุ่นหรือว่าอยากจะให้พี่ไอทำเรื่องอะไรหรือเปล่าสามารถคอมเมนต์มาบอกพี่ไอได้เลยนะคะและวันนี้แพรก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
Candy Pinky.